คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ามุ่งมั่นตั้งใจลงประกวดเวทีนางงามอีกคนนะคะสำหรับนาฟค่ะหลานสาวสุดแซ่บของสาวแพทณปภานะคะหลังจากที่ว่าเธอเองเนี่ยได้มีการตัดสินใจลงสมัครเข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งล่าสุดเองนะคะนาฟก็เข้ารอบ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายจากผู้เข้าประกวดทั้งหมด ห้าสิบสอง คนนะคะโดยทางด้านของนาฟเองเนี่ยตั้งแต่ที่เธอตัดสินใจประกวดมิสแกรนด์สระบุรีก็มีกระแสดราม่าตามมานะคะหลายคนต่างก็วิจารณ์ว่าควรไปฟิตหุ่นให้มีส่วนเว้านะคะส่วนโค้งเยอะกว่านี้บางก็วิจารณ์แรงนะคะบอกว่าหุ่นแปลกไม่มีเอวเลยและที่เธอนะคะมักจะถูกวิจารณ์เรื่องรูปร่างมาตลอดเพราะเป็น ซี อี โอ แบรนด์อาหารเสริมลดน้ำหนักและมักโพสต์นะคะคอนเทนต์ลดน้ำหนักจนเสื้อผ้าหลวมและเจอกระแสบูลลี่หนักขึ้นนะคะเมื่อนาฟเนี่ยได้มีการตัดสินใจไปเรียนเดินแบบเสริมบุคลิกภาพเพิ่มเติมค่ะกับทางด้านของพี่ลูกหมีรัศมีนางแบบชื่อดังโดยมีการเผยคลิปนะคะเรียนเดินแบบในช่องทางโซเชียลค่ะซึ่งในคลิปดังกล่าวทางด้านของนาฟนะคะได้มีการเผยหุ่นให้เห็นกันแบบชัดๆด้วยการใส่สปอร์ตบราและกระโปรงสั้นซึ่งงานนี้เองคุณผู้ชมคะก็มีคนนะคะเข้ามาวิจารณ์กันสนั่นว่าไม่มีเอวตัวสั้นนะคะหุ่นแปลกซึ่งนาฟเนี่ยก็อัดคลิปตอบกลับคนที่วิจารณ์ว่าไม่มีเอวโดยเธอนะคะก็ได้บอกค่ะว่าถ้ามีช่องเขาเรียกว่ามีเอวนะคะหนูมีเอวค่ะถ้าบิดแล้วมีส่วนเว้าเขาเรียกว่ามีเอวนะคะก็ไม่รู้ว่าพี่เรียนสังกัดไหนมาเหมือนกันไม่อยากว่าถึงต้นสังกัดอาจจะเป็นที่สมองพี่นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของนาฟกันค่ะ
นี่เหรอ คนที่จะลงมิสแกรนด์อะไม่เห็นเอวมีองค์มีเอวอะไรเลยค่ะหนูลูก
ไหม
ช่องแคบมะละกาค่ะ
ถ้ามีช่องตรงนี้ก็เขาเรียกว่ามีเอวนะคะเข้าใจใหม่ด้วย
ฮะ
ถ้าทรงตรงคือจะไม่มีช่องแต่
เหรอคะ ฝากถึงชาวเน็ตที่บุรีจี้เอวหนูสิ
หนูมีเอวค่ะพี่ อันนี้ก็คือถ้าถ้าบิดอย่างนี้แล้วมีส่วนเว้าเขาเรียกว่าเป็นคนมีเอวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เรียนสังกัดไหนมาเหมือนกัน
เออ
ก็ไม่อยากจะว่าถึงต้นสังกัดน่าจะเป็นที่สมองของพี่นะคะ
ว้าย แรงมาก
โอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ของนาฟถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยชาวเน็ตเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะคะบางก็บอกนะคะว่านาฟสู้เขาชอบพี่นาฟแล้วก็มีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าเขาก็สวยในแบบของเขาเนาะมีความมั่นใจในตัวเองดีแล้วค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ของสาวนาฟก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะในเรื่องของการประกวดนางงามนะคะหลังจากนี้เนี่ยเราก็มาร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับเธอกันอีกต่อไปค่ะ